บักเบนไม่อยู่ไปบวชแล้ว
คนละอีหยังมาเป็นตาสังเอาหายประทับใจลายริมฝีปากบางบางพูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนางจะเดินหลงทางเอวบางเบินคืนใจหนึ่งฝืนอีกใจก็จดจ่อหลับลับหล่อล่อพอวุ่นวายสับสนจากป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มาย้อนบ่คิดรู้ต้นลูกหนึ่งคนไผเสี่ยวสั่งเมียเขาบ่เอางานคือบ้านเพิ่นหัวหาเงินให้ใส่ทางไผมันบ่วางลูกกระจางให้คนอื่นดูแลเฝ้าแว่เสียงดังคือตังหลังไก่ละมาคำคนเว้าตัดผมเพียดเจ็ดมือปองอาเอาเมียเพียดคิดจนตายคือปูไตหอบดงโงคงที่เดิมคิดอยากเริ่มบอกคนใหม่มานอนเฮียงยังเป็นเพียงความฝันวันใจในคำเบา รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันนะรักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอแต่บอกเป็นเตือนใจไม่ให้เผลอเอาอย่างนี้ไหมได้บอกก็ทำก่อนเลิกกับเขาเจ้าต้องเอาอีหลีอยากให้เลิกพี่ไอต้องมีลูกก่อนอย่าเบาเล่นต้องเป็นพี่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสีทอนสมอ ญาติบักเป็นลักมันเป็นกำพาใจเกิดมาขาดแม่ยังพอ ตกลงไหมเงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวันละอได้บอกเขาทำก่อนนอนฝันพออีหลีบอกคือคำว่าที่ป่าแม่บังเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากบ่เบี้ยวเสียเลิกเที่ยวทางเขาเว้าอีหลีเดชาย หอยเบื่อลายเดี๋ยวเมียเขาโอ้ โอ้ บ่ได้เบ้าให้อ้ายเด้อไอเบนเด้อ
สัวสัว เดี๋ยวเรามาคุยกันกับแม่เป้าสักนิดหนึ่งนะครับผมเอามาให้แม่นาลา อย่ากำไปมองโกโดน่ะนะ แม่เป็นไงบ้างกับบทบาทที่แม่ได้รับใน EP นี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ดี
เกิดมากกับบ่เคยมีหาง
หาง ปกติมีหยัง
อันนี้ บ่มีหางแต่ว่ามี หยังมีเขา
ปกติมีแต่เขา
มีแต่เขา
แต่มือนี่มี
หาง
แม่รับบทเป็นอีหยังเนี่ย
เป็นกินนารี
กินนารีแบบเป็นแบบใดแม่
พอใส่แล้วคือบ่คือกินนารีล่ะลูก
มันคือหยังอะแม่
มันคือไก่ฉี่ขาวไปจังสิล่ะ ไปตะบินบ่ขึ้นให้เนาะลูกเนาะเฮา
เอามาเป็นตะลองเพลงไก่ตีแท้ขอแม่นกหน่อยแม่
จังหวะ จังหวะ
อืม อึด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 
เอ้ามาเห็ดขึ้นนกขุมเถอะอึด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 
<laughs> เป็นไงบ้างแม่กับบทบาทที่เราได้รับใน EP นี้
ดีใจมากค่ะ
จับจูดไหมได้ยินข่าว
จับจูดมากๆเป็น
บินตรงมาจากกรุงเทพเลย
บินเลยฟ้าวสันตื่นเต้นขอให้ได้ห่วม
มึน
กับบอดบิ๊กก็ดีใจแล้ว
อะบอสตัวไปใส่เนี่ย
บอดนวดไปอันรีวิวกินแจวบองอยู่ในป่าทั้งไหนบู
ที่
โอ้ยอย่าว่าอยากให้
วันนี้คุณแม่ก็เป็นตัวแทนของทีมงานอีสานนครศิลป์
ใช่ค่ะ
กับเป็นนักแสดงแบบว่าเป็นแม่ตัวเป้งของกินรี
แม่นแล้วค่ะ
แม่อยากฝากบอกอะไรกับแฟนเพลงในวันนี้ครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม
ฝากว่าซื้อเขามาเบิงนะคะ
ครับ
มิติใหม่ ของการ ละครแต่ว่าได้แม่เป้ากับครั้งแรกได้เล่นละครที่เป็นแบบนี้เนาะค่ะ
ครับ ปกติแม่เล่นแต่อย่างละแม่
หมอลำซะแล้ว
โอ้รับเรื่องต่อกอลา
แม่หมอลำเลียงต่อก่อนบ่ได้เว้าจังซี่เด้บ่ได้มีบทมีบาทเป็นหยัง
ว่าแบบไหนอะแม่
เว้าลวงปะทึบตะพื้อไปโลด
ยกตัวอย่างดูได้อีลูกไผ่ขี่ขานะหมาตัวนี้ดู
ใช่ล่ะ
นี่ละ
อีห่าไหนล่ะ
นี่ละแม่
ปัดติโท
แม่ แม่มันหลักเงินผมนะแม่เอียนี่นะ
อีห่าอีบ่ดี เฮ้ยมึงนี่เนาะเลี้ยงบ่เชียง
มันเป็นลูกไผ่นะ
ลูกไผ่หมาหมาลูกไผ่บ่รักดี
โทษโทษโทษสิมาว่าข่อยลักเงินเจ้าได้จังใด เงินอยู่ในโตน่ะมีอยู่20 บาท
นั่น
เจ้าของเอาไปซื้อเล่นแนวอื่นสิมาว่าเฮาได้จังใดคุณแม่เรื่องนี้มันบ่ยุติธรรม
ว่ายุติธรรมไปไหนจังใดกูก็เสียเรื่องกูคือเก่า มึงกับแค่ผู้อื่นมึงรักมึงก็บอกมาดีๆ20 บาทจังใดเขามี300 ล้านผุนมึงสิมาบอกไหนมึงเอาไปเท่าไหร่แล้วฮะ มึงเอาไปเรียกผู้ชายใส่มึงบอกกับกูมาได้ดิ อีขี้ข่ามึงเด้อมึงเด้อ
แพ้แล้วแพ้แล้ว แม่
เฮ้
คอยเป็นลูกเจ้าแม่นบ่
ลูกไผ่
ลูกไผ่
เอาลูกไป
ไว้ เหยียบจบเลี้ยงข่อยเป็นลูกเจ้าบ่พะนะ
จังสี่แล้วนี่แล้วหมอลำมันต้องท่านเด้
แบบนี้มันไม่เนาะ
ละครเวทีมันก็สิเป็นมีบทมีบาท
อีกแบบหนึ่ง
เป็นอีกแบบหนึ่งแม่เป้าก็เก่งว่าสันเด้มือนี่ก็ได้เนาะได้รับบทแต่ว่าก็บ่เป็นอย่างเต็มที่แน่นอนเนาะค่ะบอด
เต็มที่นอนรอติดตาม
ขอบคุณที่ให้โอกาสแม่เป้ารัศมีมานี่นบคนนี้เด้อบอดบิ๊กเด้อ
น้องเป้า
น้องเป้าก็เว้าบ่เก่ง ตอนนี้ด่าเก่งเก่ง
โอเคเดี๋ยวให้แม่เป้าแล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับผมนะครับไปพักผ่อนเตรียมตัวออกฉากการแสดงละครคืนนี้จะเป็นอย่างไรจุดจบของกากี
ค่ะ
2025 จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตาม